สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแพนเค้กกันนะคะ เรามีส่วนผสมแป้ง ไข่ จาน ที่คน ช้อนไว้สำหรับตีกระทะ แล้วก็กระทะ นม ขั้นแรกนะคะ เราต้อง ทำไข่แบบนี้ค่ะ ถ้าทุกคนไม่ถนัดก็ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ รอให้มันหมดก่อน แล้วเราจะวางไว้ตรงนี้ แล้วเราใส่นมนะคะ นมให้หมด1 ขวดเลยนะคะ แล้วก็ มี ถ้าไม่มีที่คนก็ ใช้ ก็ให้ผู้ปกครองช่วยซื้อและทำวันมาอื่นก็ได้นะคะ คนแบบนี้ คนให้มันมีแต่สีนมอย่างเดียวไม่ต้องมีสีไข่ ถ้ามีแต่สีนมแล้วใช่ไหมคะ เราค่อย ใส่ แป้ง ใส่แป้งให้เราเอากรรไกรให้หน่อยค่ะพ่อ แล้วเราใส่แป้งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เอาแป้งใส่ขวดนะคะ จะได้ใส่กระทะง่ายๆ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ รอให้มันสุกก่อนนะคะถึงจะใส่จานได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพลิกด้านกันแล้วนะคะ เพราะอยากได้รูปมาในบอกเดี๋ยวก่อน
ขอเป็นรูปดอกไม้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเรามาทำกันต่อเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วคะ เละหน่อยนะ
เป็นรูปอะไรครับเนี่ยครับ
แล้วก็ ดอกไม้ต้นไม้เละ แต่ว่าต้องลืมทำให้อันนี้เป็นดอกไม้ได้ไหม
ได้ครับ
เขียนโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใช้ แป้งของขนม แพนเค้กนะคะไปใช้ทำขนมโตเกียวได้นะคะ
ยัง
เอานี่
เดี๋ยวรอให้มันเดียว
เดี๋ยวรอให้แห้งก่อนครับ
รอให้แห้งก่อนรอให้มันติดน้ำตาลนิดนึง
ได้แล้วเหรอ
ให้มันสีน้ำตาลนิดหนึ่งลูก
แต่ทำไมของแม่ยืดเลย
อ๋อนี่ไงเราก็ใส่แม็กกี้ไปนิดนึง
แล้วที่มันยังไม่ร้อนไงลูก
ใส่แม็กกี้นะ พอจะใกล้ได้แล้วเราก็ใส่แม็กกี้
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ใส่มายองเนสตอนไหน
ใส่ได้เหรอครับ
ใส่เลยอ่ะใส่นิดนึง
แต่ทำไมชิ้นนี้
ลืมใส่ไงคะ
ตั้งไว้ครับตั้งไว้ในนั้นครับ
ก็
เดี๋ยวบอกให้พ่อ
น้ำกินเลยก็ยาก
ได้อย่างดูสิ นี่รูปกรอบ
ได้แล้วครับลูก
ม้วนครับ ที่เป็นโตเกียว ได้ไหม ชิมไหมอันนี้